คลิปที่แล้วเราตัดอันเดอร์คัทแบบด้านบนยังมัดไม่ได้ คือตัดด้านข้างแล้วด้านบนก็ปล่อยลงมาให้เป็นธรรมชาติ คือตัดด้านข้างให้ตรง ส่วนด้านบนก็เลี้ยงไว้ก่อน เพราะรอความยาวแล้วเราก็ค่อยตัดให้สุดที่เกณฑ์ที่แบ่งไว้ แล้วก็มาทำการมัดกัน มาท่านนี้ด้านบนก็มัดได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ายังมัดไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็ควรที่จะต้องเหลือด้านหลังไว้ด้วย และด้านข้างก็จะเก็บอีกให้เกือบถึงรอยแบ่ง เพราะว่ายังมัดแต่ก็มัดได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนทางด้านหลังเราก็จะเหลือไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าด้านบนยังมัดไม่ค่อยจะได้หมดสักเท่าไหร่ ก็คงจะต้องเหลือไปตัดอีกรอบหน้าด้านข้าง แล้วก็จะทำการตัดเป็นถึงรอยแบ่งด้านบนเลย ทรงนี้ยังตัดยังไม่เสร็จก็มาทำการถ่ายให้ดูก่อน เดี๋ยวจะตัดต่ออีกนะครับ เก็บช่วงที่ยังไม่สวย เดี๋ยวเราไปดูทรงแมนบันที่ตัดเสร็จแล้วกัน นี่คือบางช่างเขาเรียกว่าทรงแมนบัน คือมัดด้านบนได้หมดแล้วนะครับ ทรงแมนบันมัดด้านบนได้หมดแล้ว ส่วนด้านข้างลูกค้าจะเอาขาว หรือว่าไม่ขาวก็ตามใจลูกค้า บางท่านก็ชอบเป็นเบอร์ 1 เลย ส่วนด้านหลังเราก็จะเห็นว่ามีการไถขึ้นไปจนสุดนะครับ จะไม่มีเหลือผมไว้เลย จะเหลือไว้ตั้งแต่ที่เรารอยแบ่งแล้วก็เราได้มัดผมไว้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ